เข้าสู่ช่วงที่สองของ Seoul Inside นะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามข่าวบันเทิงเกาหลีกันเลยดีกว่าค่ะ
ใช่ค่ะวันนี้นะคะต้องบอกเป็นข่าวที่ตกใจจริงๆเลยนะคะตอนที่ได้ทราบเรื่องนี้นะคะเพราะเขาบอกว่าตอนนี้มีข่าวลือหนาหูมากนะคะว่าสมาชิกวง ZEST นะหนึ่งในนั้นเนี่ยมีการข่มขืนไอดอลสาวคนหนึ่งนะคะจะเป็นยังไงเป็นจริงหรือเปล่านั้นวันนี้นะคะทางค่ายมาแถลงแล้วล่ะค่ะ ZEST บอยแบนด์น้องใหม่ของวงการตกเป็นข่าวฉาวซะแล้วนะคะหลังจากที่สำนักข่าวเอมิทในเกาหลีได้ลงข่าวว่าสมาชิกหนุ่มคนหนึ่งของวงเนี่ยได้ก่อคดีข่มขืนผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งภายหลังมีการระบุออกมาว่าเป็นป๊อปไอดอลสาวในวงการเพลงเคป๊อปด้วยค่ะ โดยตัวแทนของทางกรมตำรวจในเมืองกังนัมกรุงโซลนะคะได้เปิดเผยรายละเอียดว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาป๊อปไอดอลสาวที่อ้างว่าถูกสมาชิกหนุ่มคนหนึ่งในวงเนี่ยข่มขืนนะคะก็ได้เข้ามาแจ้งความกับตำรวจค่ะซึ่งทางตำรวจก็ได้เรียกตัวสมาชิกหนุ่มที่ไม่เปิดเผยชื่อของวง ZEST นะคะมาสอบปากคำแล้วด้วยค่ะ ซึ่งจากการสอบสวนเบื้องต้นนะคะเขาบอกว่ายังไม่พบว่าป๊อปไอดอลหนุ่มคนนี้เนี่ยมีพิรุธแต่อย่างใดนะคะซึ่งล่าสุดทาง City Star Entertainment ต้นสังกัดของ ZEST นะคะก็ได้ออกมาปฏิเสธข่าวนี้แล้วโดยทางต้นสังกัดยืนยันค่ะว่าไม่มีสมาชิกไม่มีสมาชิกคนไหนของวงนะคะก่อคดีร้ายแรงอย่างที่ถูกกล่าวหาแน่นอน ส่วนทางสำนักข่าว วาย ที เอ็น News นะคะก็ได้เสนอข่าวว่าสมาชิกวง ZEST ที่ตกเป็นข่าวนั้นรู้จักกับป๊อปไอดอลสาวที่แจ้งตำรวจมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนซึ่งเธออ้างว่าถูกสมาชิกหนุ่มคนนี้ มาข่มขืนที่บ้านนะคะถึงสองครั้งด้วยกันเลยล่ะค่ะ ซึ่งหลังจากที่ข่าวนี้แพร่สะพัดออกไปนะคะทางต้นสังกัดเนี่ยก็โต้ข่าวอย่างรวดเร็วเลยนะคะโดยทาง Sistar Entertainment นะคะก็ได้มีการเปิดเผยรายละเอียดเพิ่มเติมด้วยค่ะว่าป๊อปไอดอลสาวที่อ้างว่าถูกข่มขืนเนี่ยเคยเป็นสมาชิกวงเกิร์ลกรุ๊ปวงหนึ่งแต่ว่าทางต้นสังกัดเขาไม่ได้ป้อนงานให้นานแล้วซึ่งเธอก็ได้ออกจากวงการไปแล้วด้วยค่ะ ส่วนข่าวข่มขืนนะคะทางต้นสังกัดยืนยันว่าไม่ใช่เรื่องจริงแน่นอนและพร้อมจะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของศิลปินในสังกัดอย่างเต็มที่อีกด้วยค่ะ
내겐 너만이 세상 가장 놀라운 신비 톡 쏘는 짜릿한 feeling.
เอาละค่ะเป็นว่าเรื่องนี้เนี่ยอย่าเพิ่งตกใจกันไปใหญ่นะคะหรือว่านำเสนอข่าวกันไปใหญ่โตนะคะต้องมีการพิสูจน์ในเรื่องของหลักฐานอะไรต่างๆอยู่แล้วนะคะเดี๋ยวดูข้อสรุปอีกทีว่าจะว่ายังไงนะคะ